การปาดหน่อตรงกับการปาดหน่อเอียง จุดประสงค์คืออะไร ปาดเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่มจากการปาดหน่อเอียงก่อนละกัน การปาดหน่อเอียงนะครับ ผมปาดเพื่อต้องการเลี้ยงหน่อนะครับ ต้องการที่จะใช้หน่อ เอาหน่อไปขยายพันธุ์ เอาหน่อไปขาย อะไรประมาณนี้ การปาดหน่อเอียงนะครับ ทุกครั้งที่ปาดนะครับ จะต้องสูงจากรอยเดิมขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ แล้วก็จะปาดสลับข้างกันนะครับ สมมุติว่าครั้งที่หนึ่งปาดเอียงขึ้นข้างซ้าย ครั้งที่สองให้ปาดเอียงขึ้นข้างขวา ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งหน่อกล้วยหน่อนี้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ ผมก็จะปาดใหม่นะครับ ก็จะปาดขึ้นมาจากรอยเดิม สองถึงสาม เซน แล้วก็จะปาดเอียงสลับข้างกัน อันนี้คือรอยเดิมนะครับ สูงจากรอยเดิมขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ปาดสลับข้างกันนะครับ ครั้งที่หนึ่งผมเอียงขึ้นข้างขวาใช่ไหม ครั้งที่สองผมเอียงขึ้นข้างซ้าย อ่ะ ดูนะครับ เราไม่ได้หน่อแค่ สองถึงสาม เซนจากรอยเดิมที่เราปาดนะครับ เราได้หน่อเป็นคืบ นี่ เห็นไหมครับ งงไหมเพื่อนพี่ ไม่งงเนาะ เนี่ยคือรอยเดิม ปาดขึ้นจากรอยเดิม สองถึงสาม เซน แต่ปาดเอียงสลับข้างกันนะครับ การปาดหน่อแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามียางกล้วย มีน้ำกล้วย หรือว่าฝนตกเปิดนะ เราเปิดน้ำนะครับ น้ำมันก็จะไหลผ่านไม่ขังนะครับ โอกาสที่จะยอดเน่าหน่อเน่าก็ไม่มีนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ การปาดตรงนะครับ การปาดตรงนะครับ ผมจะปาดเพื่อไม่ต้องการใช้หน่อ ไม่ต้องการเลี้ยงหน่อ ไม่ต้องการให้มียอดแตกขึ้นมานะครับ แต่การปาดตรงเขาก็แตกยอดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อ่ะ สมมุติว่า เขาแตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมปาดอีก ปาดตรงอีก รอยเดิมอีก เนี่ย ปาดซ้ำๆ รอยเดิมๆนะครับ อ่ะ เพื่อนๆพี่ดูนะครับว่าโอกาสที่ยอดตรงนี้นะครับ มันจะเน่าก็มี จะไม่สมบูรณ์ก็มี จะไม่แข็งแรงก็มีนะครับ เพราะมันไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้นมาเลยนะครับ เกิดมาปุ๊บเราก็ปาด เกิดมาปุ๊บเราก็ปาด อะไรประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่ง ตรงรอยที่เราปาดตรงเนี้ย มันจะเรียบเสมอกันใช่ไหมครับพี่เนาะ เวลายางไหลออกมา มันไปไหนล่ะ มันไปไหนได้ล่ะ มันก็จะขังอยู่ตามรอยที่เราปาด ใช่ไหมพี่พี่ ขังอยู่ตามยอดนะครับ ยิ่งเวลาเราเปิดน้ำเข้าไปอีก ฝนตกเข้าไปอีกนะครับ ก็จะทำให้เกิดยอดเน่าหน่อเน่านะครับเพื่อนพี่เนาะ ระบบรากเขาเนี่ยมันอาจจะไม่มีปัญหา แต่ว่าตรงยอดเขาเนี่ยมันก็จะค่อยๆเน่าไปเอง ปาดแบบไหนมันก็แตกอยู่ดี ใช่ครับ มันก็แตกอยู่ดี โอกาสแบบไหนล่ะ ยอดมันจะสมบูรณ์ ยอดมันจะไม่สมบูรณ์ เพื่อนพี่ลองนึกภาพดูแล้วกันอะระหว่างการปาดตรงกับปาดเอียงเนี่ย แบบไหนวิธีไหน ยอดที่แตกขึ้นมาเนี่ยมันจะสมบูรณ์ และยอดที่แตกขึ้นมาจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ